อ่ะโอเคครับผม กลับมาแล้วกับเกม Marvel Snap ครับผม อันนี้อ่ะเป็นวันแรกที่การ์ด Season Pass ของเดือนเมษาปี2025 นะครับผม กัปตันคาร์เตอร์นะคะเข้ามา โอเค ขออนุญาตกดรับก่อนเลย กัปตันคาร์เตอร์นะครับผม ความสามารถเป็นต่อเนื่องนะฮะเพิ่มพลังต่อสู้ของการ์ดใบนี้ไปยังพื้นที่แนวหลังของคุณในพื้นที่ที่ใบนี้อยู่นะครับผมก็คือสมมุติว่าคือในเกม Marvel Snap เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 4 ใบเนาะก็คือ2ใบแรกและ 2 ใบหลังก็คือให้ตัวนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่2ใบข้างหน้าเนี่ยและไอ้2ใบข้างหลังเนี่ยก็จะเพิ่มพลังต่อสู้นะครับ ก็จะเพิ่มพลังต่อสู้ของกัปตันคาร์เตอร์นะครับผมไปให้กับอีก2ใบข้างหลังนะครับผม ซึ่งโอเควันนี้เนี่ยเป็นวันที่การ์ด Spotlight Clash ก็มาด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูการ์ด Spotlight Clash กันด้วยนะฮะ โดยนะครับผมการ์ด Spotlight Clash ในสัปดาห์นี้ครับผมก็คือ Goliath ครับผมความสามารถต่อเนื่องฮะบวก1พลังต่อสู้ตามจำนวนการ์ดต่อเนื่องใบอื่นที่ อยู่บนสนามนะครับผมก็น่าจะเป็นการ์ดเก่งทั่วไปแล้วเนาะเรามาดูกันก่อนว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ ก็จะมีเซอร์ซี่ครับผมเซอร์ซี่ เป็น variant ก็ถามว่าสวยไหมผมก็เฉยๆเนาะ แล้วก็อีกใบหนึ่งคือเกวนพูนะครับผม ใครที่ยังไม่มีเกวนพูก็เอาไปใช้ได้เป็นการ์ดเก่งทั่วไปนะครับผม ปะผมมีอยู่14กล่อง ซึ่งผมก็จะขอ Goliath กล่องแรกหรือไม่ก็กล่องที่2แล้วกันที่จริง variant Goliath ก็สวยนะ แต่ว่า เรารักษากล่องไว้ดีก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวในเดือนหน้าเนี่ย หรือเราไม่ต้องรักษาดีวะ <laughs> เพราะในเดือนหน้าเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนการเปิดแพ็คเนาะว่าให้แบบว่าเป็นแพ็คแบบเฉพาะ season ไปเลยแบบว่าซีรีส์5 pool 5 pool 4 pool 3เฉพาะไปเลยอะ อย่างน้อยกล่องมันก็ยังแลกได้ 3,000 โทเค็นแล้วมั้ง ไปเรามากดเลยดีกว่าครับผม ขอสีทองอารามในใบแรก Goliath ใบแรกและใบเดียวครับผมเดี๋ยวเราไปจัด deck ให้กับ Goliath กันดีกว่าว่า ไม่ใช่สิเดี๋ยวเราไปจัด deck ให้กับ Goliath แล้วก็กัปตันคาร์เตอร์ซึ่งผมมีในใจไว้แล้วว่าเราจะเล่นการ์ดอะไรกันครับผมเราไปดูกันเลยฮะ อ่ะครับผมและนี่ก็เป็นการ์ดที่ผมเอาทั้ง Goliath แล้วก็กัปตันคาร์เตอร์เนี่ยมารวมกันนะครับผมเป็นการ์ดอ่ะเป็นการ์ด ongoing นะ เป็น deck ongoing นะครับผมซึ่งมี Ant-Man ครับผมก็เป็นความสามารถต่อเนื่องทั่วไปนะมีซาบูฮะ เอาไว้ลด4 energy ทั้งพวกเลสกาวหรือว่าจะไม่ใช่ซูเปอร์สกาวกัปตันคาร์เตอร์หรือว่าจะเป็นด็อกเตอร์ดูมนะครับผมเป็นดู2099เนาะ มี Goliath ครับผม มีไซล็อกฮะ มี แซมวิลสันครับผมก็จะได้ทั้ง แซมวิลสันที่เป็นต่อเนื่องแล้วก็ได้ทั้งโล่นะครับผมมีกัปตันอเมริกานะครับผมหา variant ให้กัปตันอเมริกาก่อน เอาเป็นนี้แล้วกัน มี Super Skrull ครับผมเอาไว้ก๊อปต่อเนื่องของฝั่งตรงข้ามนะครับผม มี Captain Carter ครับ มี Doctor Doom นะครับผม Doom 2หรือ Doctor Doom 2099นะครับผม มี Blue Marvel ครับ มีDoctor Doom นะฮะ แล้วก็มี Spectrum นะครับผม ก็การ์ดนี้ก็เป็น deck การ์ด ongoing ที่ใส่ทั้ง Goliath แล้วก็ Captain Carter นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า deck นี้จะเป็นยังไงฮะ มาเกมนี้ โอ้โห การ์ด1 2จี้เราไปไหนหมด1 2 3ผมตังหงิดว่าผมจะเจอบอทหรือเปล่านะ เบลดโอเค น่าจะเป็นบอทแล้ว ถ้าทรงเนี้ย โอ้โห ผมควรวางไว้ตรงนี้นะ มันมีโอกาสว่าเราจะไม่ได้กัปตันอเมริกานะ
อเวนเจอร์
โอเค
รวมพลัง
เราหลอกกิน8ได้บ่นี่
โอ้ snap
สแนปไปก่อน
รวมพลัง
อุ้ยเกือบไปเกือบโดนฟิกทาวเวอร์
คู่ต่อสู้ snap
ที่จริงเราจะเล่นทั้ง Goliath นะ เล่นดูมดีกว่านะ โอเค แล้วนี่ก็บวก เรา อย่างเงี้ยนะ
ดูมอยู่เหนือทุก
โอโคเย ตองกาย12โอเค โอเค เกือบไป เกือบไป
ชัยชนะ
เกือบแตก8ให้บอทละ มาครับผม โอ้โห เราได้ใช้ดูมาแล้วคราวนี้ เราจะใช้ Doom ใน turn 5นะครับผม งั้นเราเล่น กัปตัน แล้วก็ Doom ไปเนาะ โอ้โห แล้วพี่จะให้ผมเล่นอะไร
อเวนเจอร์ รวมพลัง
พี่แซม
คู่ต่อสู้สนับ
เราจะเล่นอะไรได้ครับ Goliath แล้วก็สเปกตรัมอ่ะ หรือผมต้องเล่น Super Skrull อ่ะ อันนี้เราด้วยบวกแค่3อะนะ เบิ่ม แล้วนี่เขาก็จะนี่ได้อะ เขาลงอะไรได้วะ อินฟินอตอ่ะ
ความรู้คือพลัง
เอ้า โอเค ถึงจะเจอบอทแต่ว่าเราก็สามารถ
ชัยชนะ
โชว์ได้นะว่าเรากับตันเคาน์เตอร์ Goliath เนี่ยมันเป็นยังไงนะ มาเกมนี้ โห แน่นอยู่นะ Goliath ตรงนี้นะ ปึ๊บ Collector 7 turn ผมรอ หรือผมตรงนี้ดีกว่า แล้วผม Captain Carter ตรงซ้าย แล้วก็ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บกันไป บรูซอายป่ะ ผมเสี่ยงนะ เพราะว่า Blue Eye เขาสามารถยิงผมได้อะ ผมต้องลุ้นให้เขาลง Blue Eye ได้แค่ใบเดียว แต่ว่าพื้นที่เขาก็อุดตันเหมือนกันนะ เบลดตัดคอนชู โอ้ยเขาเป็นคอนชูด้วยอะ เดเคน เธอหน้าผมดูมนะ ผมดูม2099นะ
อเวนเจอร์ รวมพลัง
เทอนี้ผมก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ ลุ้นก็คือต้องให้ดูม2099ลงกลางนะ พลังของเราก็จะเยอะที่สุด หรือไม่ turn หน้าผมต้องได้สเปกตรัม เล่นแค่ใบเดียวไปเลย ใช่ ผมต้องได้สเปกตรัมอาจจะดีกว่า โอ้สวอมเขาเยอะมาก 5 ใบปะ โอเค ผมได้สเปกตรัม ย้ายมาตรงนี้ได้รอบนึง แล้วก็ ผม โบ๊ะตรงนี้ด้วย โอ้ผมไม่รู้ว่า Goliath ผมจะพลังได้เท่าไหร่อะเนาะ อ่ะ ปึ๊บ บวกไป
ความรู้คือพลัง
บวกเข้าไป เอ็ดมิก
ไม่
ทำลาย
พวกนี้หรอก
สอง โห เพิ่มเยอะด้วยดิ พอไหมวันนี้อ่ะ ไม่พอว่ะ
รวมพลัง
ไม่พอ โอเค เราได้ใช้2099แล้ว ผมอยากลง2099ไปเลยเนาะ
พูดมาพอแล้วเพื่อน
โอเค อย่าทิ้ง2099 What the hell กับตันก็ได้วะ เอลีนโอเคได้ลงซาบูไปไม่เป็นไร ไม่นะ ไม่เป็นไรนะ <coughs> ลงนี้เนาะ turn หน้าผมต้องได้ดูมไม่ก็สเปกตรัมนะ จะเป็น4 1 1 1เดคูล่า โอเค ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ อย่างนี้น่าจะแรงที่สุดนะ บวกไป
ความรู้คือพลัง
แล้วเขาชุบอะไรอ่ะ อ๋อเขาชุบไม่ได้ โอเค
ชัยชนะ
โอ้โห โอเค อันเดอร์แมนโต แรน โอ้ ยังมีเจจี้ คาร์เตอร์ แล้วก็ ตันตรงนี้แล้วกันนะ
เราคืออนาคต อเวนเจอร์ รวมพลัง
ขอ Goliath ไม่ก็กัปตันมาเวลหน่อย อู้ อู้ จัดว่าแจ่มนะ ไป
ดูมอยู่เหนือทุก
เขามีดูมผมก็มีดูม ฉะนั้นผม ตรงนี้นะ ล็อกจอ ตรงกลางผมพอเพราะเนี้ย โอเคตรงกลางผมพอได้เปิดก่อนด้วย แล้วเราก็จบด้วยสเปกตรัม จบเกม
ความรู้คือพลัง ชัยชนะ
โอเคเกมนี้ขอไฮไลท์ให้ Goliath หน่อย โอ้ แย่นะเอาจริง โอ้ยเพิ่งได้รู้ว่ามันมีเสียงจอมแจมจอมแจมด้วย โอเคหลอกกิน8บอทอีกครั้ง
Snap
สแนปไปก่อน แล้วต้องออกทางด้านนี้นะ ถึงจะนั่นอ่ะ
เพิ่มความแข็งแกร่ง
โอเคบวกตรงกลางไป แล้วก็ไม่เหลือพื้นที่ให้กูแล้ว โอเค ตรงนี้แหละ ตึง แล้วก็แน่นแล้วนะ <laughs> ลืมว่ะว่ามันแน่น เอาละเราต้องลุ้นเขาแล้วนะคราวนี้ทุกคน เราต้องลุ้นให้เขาเติมเราไม่ได้แล้วนะ <laughs> โอเค
ชัยชนะ
บอทเติมเราไม่ได้ มา โอ้โห โอเค curve ถือว่าสวยนะ 1 2 3 เลย ขอคาร์เตอร์เป็น4ได้ปะ Human Torch โอ้โห 2ขอกัปตันคาร์เตอร์หน่อยครับ โอเค ขอกัปตันคาร์เตอร์หน่อยครับ
อเวนเจอร์ รวมพลัง
ลุ้นให้กัปตันคาร์เตอร์มา turn หน้าได้ แต่ว่าเราต้องลุ้นให้ดูมันไม่ลงตรงซ้าย เอ้ย ตรงขวานะ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ และกัปตันคาร์เตอร์ก็ไม่มา เพิ่มอย่างนี้ได้นะ
ฉันเป็นมหาจอมเวท
ต้องให้เขาอุดตรงนี้นะ โอเค กลางเราชนะแล้ว แต่ตรงนี้เราจะชนะยังไง ผมต้องเล่นแค่ใบเดียวนะ โอเค เพิ่มไป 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 โอเค เราเยอะกว่า หรือเปล่า ใช่แหละ
ชัยชนะ
โอเค โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างกับ deck ที่ผมใส่ทั้งการ์ดใน Season Pass อย่างกัปตันคาร์เตอร์ครับผม และก็การ์ดในกล่อง Spotlight Cash อย่าง Goliath นะครับผม ยังไงก็ใครมี deck อะไรที่สามารถเล่นกับ 2 ใบนี้ได้ก็ลองแนะนำกันไปได้ในใต้คอมเมนต์ครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันได้ครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อ่ะ ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า มีโอกาสเนี่ยอยากจะกลับไป stream มากเลย ใครที่อยากดูผม stream ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมเผื่อผมจะได้แบบฮึบขึ้นมา มีกำลังใจขึ้นไป กด stream ครับผมยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
O I A O I A O A I A I O U A I A O I A O I A.